ตรงนี้สำคัญนะปรุงเครื่องเนี่ยสำคัญรสชาติ ผมเห็นน้องๆแอบดูน้องๆปรุงเครื่องแล้วรสชาติรับรองเยี่ยมมากครับ
คือจริงๆแล้วนายกก็จะเป็นแค่คนนวดคนอะไรเท่านั้นแต่เวลาปรุงเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขา
ใช่ใช้ น้ำตาลเท่าไหร่พริกเท่าไหร่ มะนาวเท่าไหร่อะไรพวกนี้แล้วเปรี้ยวหวานมันเค็มตรงนี้สำคัญนะตรงนี้สำคัญ
ขอบคุณนายก
ครับผมยินดีครับ ครับผมยินดีครับ ครับยินดีครับผมครับ
เป็นไงบ้าง กินไม่พูดเลยครับไม่พูดเลยครับ ไม่รู้เหมือนกัน ไข่ไว้สุดท้ายแสดงว่าของโปรด ชามนี้กี่บาทอะลูก 3,500ไม่คุยกับใครเลย เขาไม่คุยกับใครเลย
ค่ะชามนี้นะคะท่านนายกจะ ชามนี้นะคะที่ท่านนายกกำลังจะทำต่อไปนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นชามที่ว่าท่านนายกบอกว่า
ไม่ยอมกินไข่เลยเลย เสื้อเลอะหมดแล้ว
ท่านเนี่ยทำให้คนอื่นประมูลนู่นนี่นั่นเพื่อให้กับทางร้านไปแล้ว ตอนนี้ชามนี้ท่านจะทำด้วยตัวของท่านเองและรับประทานด้วยตัวเองค่ะลองชมดูนะคะว่าฝีมือท่านนายกนั้นจะเป็นยังไงทำเร็วเลยค่ะ
มิวไม่มิว
ค่ะท่านนายกจะทานอะไรคะวันนี้
เส้นหมี่ครับเส้นหมี่
เส้นมีอะไรเอ่ย เส้นมีใส่ทุกอย่างอ่ะสรุปผมใส่หมดอ่ะ
กล้องอยู่ไหนฮะ ถ่าย ตลอดเลยถ่ายนายก
ค่ะชามนี้นะคะท่านนายกก็เริ่มด้วยการลวกเส้นหมี่นะคะแล้วก็ใส่ผักกาดหอม
ดูธรรมะทแมงมากเลย
แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งลงไปนะคะ แล้วก็ คุณสุธานะคะก็มาแนะนำท่านนายกว่าอยากใส่เชือกอะไรอยากใส่หมูขนาดไหนเอาใส่ไป อยากกินอะไรใส่ไปท่านนายกก็ทำคล่องแคล่วนะ เหมือนเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยโอ้ทำคล่องแคล่ว เนี่ยเสร็จแล้วปรากฏว่าท่านทำเสร็จแล้วรับประกันเลยเสาร์อาทิตย์เนี่ยนายกอาจจะตั้งเครื่องเองอยู่ที่บ้านทำให้ลูกเมียกิน ป้าไปร้านหยิบยำมานะออกเลย
ตัวนี้รวมกันเกือบหมื่นเลยค่ะ หมดแล้ว ตัวนี้รวมกันเกือบหมื่นเลยหรือเปล่า
โอ้